สวัสดีครับจากช่องกินเที่ยวไปวันๆนะครับ วันนี้จะมานำเสนอร้านข้าวซอยน้อย ทรงเครื่องนะครับ ที่อำเภอแม่สายนะครับร้านนี้ร้านลับนะครับร้านลับข้าวซอยน้อยทรงเครื่องอำเภอแม่สายนะครับ อยู่บริเวณผาแตกนะครับ
ถ้วยน้อยกะ
หลบมุมอยู่ตรง
เอาถ้วยใหญ่ใส่ให้เนอะถ้วยเมกะ
แถวๆสวนต้น
ถ้วยใหญ่ถ้วย
ลิ้นจี่นะครับ
ถ้วยน้อยจังเตา
ถ้าใคร มาทางผาแตกนะครับ
แล้วก็
ก็เราจะมาลองดูนะครับ ว่า มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีข้าวซอยน้อยนะครับซอยน้อยทรงเครื่องนะครับ ที่ทำอยู่ตรงนี้นะครับผมสั่งไปสองแบบนะครับแบบ ใส่ไข่นะครับ กับแบบตอกไข่นะครับแบบ ไม่กวนไข่นะครับอันนี้กวนไข่นะครับ ก็ออกจะเละๆหน่อยนะครับ แล้วเป็นแป้งข้าวเจ้านะครับเขาก็ จะปรุงเครื่องต่างๆลง ในชามนี่นะครับที่จะเอาไปนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่พวกไข่แล้วก็ พวกไส้กรอกต่างๆนะครับและที่ขาดไม่ได้ก็เป็นถั่วเน่านะครับของ เชียงตุงของอำเภอแม่สายเนี่ยนะครับ แล้วก็ ปรุงเครื่องเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เขาปรุงเครื่องเลยนะครับไม่ต้องปรุงเองนะครับเพราะ ปรุงไม่เป็นอยู่ ครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็เอาไปนึ่งนะครับนึ่งที่ หม้อต้มน้ำที่เขาต้มน้ำอยู่แล้วนะครับเขาจะต้มน้ำไว้อย่างนี้อยู่แล้วนะ แล้วก็เอาไปนึ่งนะครับ ประมาณนึ่งไม่นานครับนึ่งให้จนสุกประมาณ 5-10 นาทีนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ร้านหลบมุมอยู่ตรงนี้นะครับ ร้านแบบ เป็นเพลิงหมาแหงนแบบง่ายๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีข้าวฟืนนะครับข้าวฟืน ต่างๆนะครับข้าวฟืนหลากหลายชนิดนะครับแล้วก็ ปรุงเครื่องนะครับเครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็มีบะหมี่เหลืองด้วยนะครับอันนี้จะเป็น
ขาว สีขาวนี่ใส่เส้นด้วยเหรอ
ข้าวฟืนถั่วดินนะครับมันก็จะออกสีเทาๆหน่อย
มีข้าวซอยเหรอ
นะครับ
มีข้าวซอย
ทั้งหมดนี้
เส้นข้าวซอยได้ก่อน
เป็นอาหารเจได้เลยนะครับไม่มีเนื้อสัตว์นะครับ จะมีก็แต่เป็นไข่นั่นนะครับที่เป็นข้าวซอยน้อยทรงเครื่องนะครับ แต่ถ้าเป็นข้าวฟืนแบบนี้ปรุงแบบนี้ก็เป็นอาหารเจได้เลยนะครับ ร้านนี้นะครับ จะอยู่ตรงผาแตกนะครับ อำเภอแม่สายนะครับ ร้านนี้นะครับ คนก็ มาทานเยอะอยู่นะครับแต่ แม่ค้าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเท่าไหร่นะครับ
อ้าวมาม่าใส่เองหรือว่า
ร้านนี้ แต่ ข้าวฟืนก็อร่อยอยู่นะครับ
อันนี้ บะต้มตีไข่
แล้วก็มีพวกของทอดนะครับพวกแคบหมูพวก ถั่วทอดแป๊ะจอนะครับต่างๆนะครับ ไว้กินกับข้าวฟืนนะครับ เป็นอาหารที่ง่ายๆราคาถูกแล้วก็อร่อยนะครับ เป็นอาหารพื้นเมืองของชาว แม่สายนะครับชาวภาคเหนือนะครับภาคเหนือ ทางเชียงรายขึ้นมาเนี่ยเชียงตุงนะครับก็จะกินอาหารแบบ สไตล์นี้กันนะครับถ้าเกิดใครมาได้มาแม่สายนะครับ ต้องให้มาลองลิ้มลองเลยครับข้าวฟืนอย่างเงี้ยนะครับ เป็นอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองเลยครับ ของล้านนานะครับ แบบ นะครับ เก่าแก่มากกว่า ข้าวน้ำเงี้ยวอีกนะครับอันนี้ต้องมาลองนะครับ ร้านเกิดเป็นตั้งอยู่ใน สวนลิ้นจี่แบบนี้นะครับ แม่ค้าก็สันโดษนะครับมาตั้งร้านอยู่ตรงนี้แบบเงียบๆคนเดียวโดดๆนะครับผมก็สั่งมาเรียบร้อยนะครับ นี่แบบนี้ก็เป็นข้าวฟืนนะครับ หั่นเป็นลูกเต๋านะครับอันนี้ก็เป็น
กินลองนะกันแหละ
ข้าวซอยน้อยทรงเครื่องที่นึ่งสุกมาแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นึ่งสุกแล้วนะครับมันก็เหมือนนิ่มๆออกนิ่มๆเนี่ยบางคนก็เรียกว่าเป็นพิซซ่าลื้อนะครับไทยลื้อไทย เชียงตุงเนี่ยเองนะครับ กินกับแป๊ะเจาะกรอบแบบนี้นะครับปรุงเครื่องนะครับ ใครแวะเวียนผ่านมาก็ลองดูนะครับขอบคุณครับ